อยากเปิดโรงงาน OEM ทำ packaging อันใหม่ของ Dr. Olivia เราจะทำยังไงดีให้มันเวอร์วังอลังสุดๆ อะไรอย่างนี้ คลินิกมีกลิ่นอาหารนะ ทายถูกด้วยเมนูอะไร คิดว่าเบอร์กามอตนะ นี่ ให้มันรู้ เรากำลังจะไปงาน cosmoprof นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนนี้ก็ดีมาก ๆ เลยนะ ย้ายไม่ไปเมืองทองเมืองทองกันละอยู่แถวนี้ใกล้บ้านเรางาน
อยู่แถวนี้ใกล้บ้านเรา
cosmoprof นะคะของประเทศไทยอ่ะมันไม่เคยไปเลยนะ เคยไปแต่แบบฮ่องกง ก็จะเป็นงานที่แบบผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์หรือว่าบริษัท OEM โรงงานต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็มาจัดบูธไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบสกินแคร์อาหารเสริม หรือแม้กระทั่งบางทีผลิตภัณฑ์พวก aesthetic ที่อยู่ในคลินิกต่างๆ รวมถึง gadget beauty ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง โอ้โห โอ้โห อ๋อ ทำ functional วันนี้R&D เราเหนื่อยแน่เลยต้องคุยหลายบริษัท ขอให้บอกเรื่องแบบนี้เป็นคนจมูกดีมาก แต่ว่าอาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะถูกหรือเปล่า เราว่าคือ lime ยูคาลิปตัส แล้วดูไงอะ
เลื่อน
เห็นไหม lime ยูคาลิปตัสเป็นคนจมูกดีมาก เปปเปอร์มินต์นะ ถึงบอกเลยว่าแบบว่าคลินิกมีกลิ่นอาหารนะ ทายถูกด้วยเมนูอะไร คิดว่าเบอร์กามอตนะ นี่ ให้มันรู้ อุ้ยเริ่มเมาแล้วอะโรสแมรี่จมูกดีมาก แต่ว่าอาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะโรสแมรี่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  ว้ายผิด อันนี้ผิด คลินิกมีกลิ่นอาหารนะ ทายถูกด้วยเมนูอะไร จมูกดีมากโรสแมรี่
โรสแมรี่
เลิกแล้วเลิกเล่นละเริ่มเมาแล้ว เริ่มรู้สึกเมาแล้วเลิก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  จะทำกินเองอะตอนนี้เลือกแต่ของดี
เลือกแต่ของดี
เพราะอันนี้มันหวาน กำลังหาโฟมล้างหน้าให้ทุกคนอยู่ตั้งใจหามากๆเลย โดยทั่วไปเนี่ยคอนเซปต์ของบริษัท Dr. Olivia นะคะ เราจะผลิตครีมบ่อยๆ ปริมาณที่แบบน้อยที่สุดที่บริษัทเขาจะผลิตให้ได้ แต่เน้นบ่อยทุกเดือนก็ได้ หรือว่าเดือนเว้นเดือน ปัจจุบันเนี่ยเราผลิตเดือนเว้นเดือนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ถูกส่งจากบริษัทของเราไปถึงมือคนใช้เนี่ยจะมีอายุไม่เกิน 3 เดือนอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ย active ingredient ต่างๆเนี่ยจะ fresh มากแล้วก็ปริมาณแบบเต็มไม่มีการค้างทิ้งไว้ ไม่รู้นะ อันนี้เป็นเจตนารมณ์ของเจ้าของแบรนด์ มีราคาถูกราคาแพง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฐานะที่พยายาม develop อาหารเสริมของตัวเองอยู่ ไม่มีคำว่าถูกแล้วก็แพงนะ มันอยู่ที่ความคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่าการเลือกสารแต่ละอย่าง มันมีทริคเยอะแยะมากมาย เช่นสารสกัดเปลือกสนเนี้ยถ้าใส่มิลลิกรัมเท่ากันมาจากจีนก็ราคาถูกกว่า มาจากฝรั่งเศสก็ราคาแพงกว่า หวังผลได้มากกว่าอะไรประมาณนี้ ตลาดอาหารเสริม หลังจากที่ผ่านไปครึ่งเช้ามีความรู้สึกว่าอยากเปิดโรงงาน OEM <laughs> นอกจากจะผลิตแบรนด์เราเองให้แบบตามที่เราแบบอยากได้แล้ว ก็อยากจะทำแบรนด์ให้คนอื่นบ้าง อยากให้แบบยกระดับมาตรฐานสกินแคร์ไทย ดียิ่งขึ้นไปอะไรอย่างนี้ได้ inspiration สีชมพูนี่ไม่ออกเลยนะเนี่ยยังไงก็ไม่ออกเลย เขาบอกว่าออกดีมาก เขาบอกว่าออกดีมาก เรามาต่อที่ยกที่ 2 นะคะ ยกที่ 2 นี่ก็จะเป็นยกเกี่ยวกับ packaging เลยค่ะ เราก็พยายามมาดูเรื่องของไอเดียเพื่อที่จะไปทำ packaging อันใหม่ของดร. Olivia ว่าเอ้ย เราจะทำยังไงดีให้มันเวอร์วังอลังสุดๆ อะไรอย่างนี้ เราก็เดินมาจนถึงวาระสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเขาก็ปิดบูธกันแล้ว แต่ว่ายังเดินไม่ทั่วเลย คิดว่าวันเสาร์จะมาใหม่ เพราะว่าหนุ่มหล่อของเรา
หนุ่มหล่อของเรา
えええ
จะขายน้ำหอมให้ในวันเสาร์ก่อนปิดบูธ